แวววัน บทที่เจ็ด ปากชาวบ้าน สีหน้าของแม่ในขณะนั้นเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่ง จนแวววันตระหนก แม่ไปได้ข่าวร้ายอะไรมากระมัง แม่เพิ่งกลับจากส่งมะพร้าวให้กับบ้านคุณนายองุ่นที่ปากคลอง แม่เป็นอะไรไปน่ะ ไม่มีอะไรหรอกพ่อเองไปไหน ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่สวนกับไอ้ไวถอนหญ้าทำไมรู้แม่ เขาไม่อยู่ก็ดีแล้ว แม่ถอนใจ แม่ไม่อยากพูดต่อหน้าพ่อเองนางแววเองน่ะคิดดีแล้วหรือไอ้เรื่องจะไปเรียนต่อน่ะ เด็กสาวขมวดคิ้วเข้าหากันทันที คิดเรียนหนังสือน่ะคิดเลวหรือแม่ อย่ามาตีฝีปากนะอีแววน้อยย้อนแม่รู้ไหมเรานะไม่มีปัญญาหาเงินมาเสียค่าเล่าเรียนหรอกเขาจะเอาตั้งสองพัน ใครจะเอา แม่ด่าแวววันด้วยคำหยาบออกมาคำหนึ่งก่อนจะอธิบาย ใครจะเอาก็ทางโรงเรียนนะสิโว้ย ใครบอกแม่ทางโรงเรียนเขาแจ้งมาหรือ คุณนายองุ่นบอกโรงเรียนนี้น่ะเรียกเก็บเงินจากนักเรียนคนละสองพันทุกคนสองพันนะอีแววเราจะหาที่ไหนไปให้เขา ยายคุณนายนั่นเขารู้มาจากไหนวันๆก็เห็นอยู่แต่ในบ้านเล่นไพ่เปิดบ่อนชำนาญแต่เรื่องไพ่ตองเก็บค่าตง เอ็งอย่าลืมสิว่าลูกๆของคุณนายเขาเรียนกรุงเทพกันหมดทุกคนยกเว้นสองคนโตที่เป็นผู้หญิงไม่ได้เรียนหนังสือแต่งงานแต่งการไปแล้วคุณนายบอกว่าพ่อเสงี่ยมบอกเสงี่ยมเขาเรียนเทคนิค เอ็งก็รู้เขาต้องรู้ดีกว่าเอ็ง ไม่จริงหรอกตามระเบียบการที่เขาให้มาเสียเงินไม่ถึงสามร้อยบาท แวววันเถียงค่าบำรุงห้องสมุดแล้วก็ค่าบำรุงกีฬาเขานัดวันไปลงทะเบียนนักเรียนแล้วด้วยพ่อต้องไปเซ็นชื่อด้วยไม่เห็นมีบอกว่าต้องเสียเงินค่าบ้าบออะไรตั้งสองพันบาท คุณนายว่าโรงเรียนรัฐบาลทำอะไรประเจิดประเจ้อไม่ได้พอพ่อเองไปลงทะเบียนเขาถึงจะเรียกเอาไม่บอกแล้วใครจะเตรียมเงินไป คุณนายว่าพวกกรุงเทพเขารู้กันทั้งนั้นถ้าใครไม่เอาเงินไปเขาก็ยอมให้ผ่อนผันจนถึงวันเปิดเรียนพอถึงวันนั้นไม่มีเงินให้เขาก็คัดชื่อออกคุณนายว่าดีนะที่แม่วนิดาลูกสาวคนเล็กสอบเข้าไม่ได้ไม่งั้นจะต้องเสียเงินสองพันแม่วนิดาก็ถูกส่งไปเรียนโรงเรียนอื่นแล้วโรงเรียนนั้นเขาไม่เรียกเก็บเงินอีแบบนี้เพราะชื่อเสียงไม่ดีเท่าโรงเรียนนี้นี่แย่งกันเข้ายังกะอะไรดี โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหลวงนะแม่ เออข้ารู้ละว่ารัฐบาลเขาไม่เรียกเก็บเงินแต่ครูใหญ่มันจะเอานี่ว่ามันมีโอกาสเพราะใครๆก็อยากเรียนในโรงเรียนที่มันเป็นใหญ่อยู่พวกครูครูเขาคงร่วมมือกันหาเงินมาแบ่งกันรู้กันระหว่างครูใหญ่กับลูกน้องเงินทองใครมั่งไม่อยากได้มีทางหามันก็หาใส่กระเป๋ามัน แล้วหน้าอย่างเองจะเสนอหน้าไปเรียนรวมกับลูกเศรษฐีพ่อเองเขาบอกแล้วว่าให้ไปเรียนครูพอมีภูมิจะไปสอนหนังสือกับเขาได้บ้าง แม่บ่นพึมจนแวววันเกิดโทสะโทสะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการขุ่นเคืองมารดาแต่เกิดจากความกลัวอาจจะจริงอย่างที่แม่ว่า แวววันรนหาที่เองงั้นหรือเงิน สองพัน บาทเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับครอบครัวแวววันเวลาไม่มีเงินใช้บางทีสิบบาทก็ยังไม่มีแวววันวิ่งหนีคำบ่นของแม่เข้าไปในสวนกระโดดข้ามท้องร่องไปยืนหอบอยู่ใต้ต้นส้ม อีใหญ่องุ่นตัวมารตัวก่อเหตุแกมีเหตุผลอะไรถึงบอกแม่อย่างนั้นหวังดีหรือคนอย่างนั้นรู้จักหวังดีกับใครแกต้องการแต่เงินเคี่ยวเข็นชักชวนคนโน้นคนนี้ให้ไปเล่นไพ่ตองที่บ้านแกแล้วก็ออกเงินให้กู้เรียกดอกเบี้ยแพงๆแม่เคยอับจนไปกู้แกมาแล้วเงินร้อยบาทต้องส่งวันละสิบสองบาทเป็นเวลาสิบวันสิบวันดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบบาทถูกไหมล่ะ จะมีอะไรนอกจากแกอิจฉาแวววันที่สอบเข้าได้ในขณะที่ลูกสาวของแกแม่วนิดาสอบเข้าไม่ได้ฮิโธ ยายหอยหลอดยุแยงตะแคงรั่วดีนักไอ้เจ้าเสงี่ยมนั่นก็เหมือนกันเรียนเทคนิคแล้วทำไมมารู้ดีเรื่องโรงเรียนอื่น กว่าอารมณ์จะกลับคืนเป็นปกติแวววันก็เดินเสียรอบสวนเมื่อถึงเวลาอาหารพ่อสังเกตเห็นสีหน้าบึ้งตึงของลูกเมียแล้วก็ชักสงสัย เกิดอะไรขึ้นหรือหน้าตาไม่สะเบยเลยทั้งแม่ทั้งลูก ไม่มีใครตอบพ่อไม่เอาใจใส่ถามต่อเพราะคิดว่าแม่ลูกคงจะเถียงอะไรกันตามเรื่องจึงเกิดอารมณ์เสียแม่ขยับจะพูดแวววันสะกิดห้ามแม่มองหน้าลูกสาว แวววันขมวดคิ้วบอกด้วยสายตาว่าปล่อยให้เป็นธุระของฉันดีกว่านะแม่ แวววันไม่ยอมบอกพ่อจนแล้วจนรอด ถึงวันกำหนดพ่อแต่งตัวด้วยเสื้อผ้ากางเกงชุดที่ดีที่สุดที่มีพ่อมีกางเกงขายาวอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเพิ่งตัดเมื่อปีที่แล้วเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวเมื่อแต่งตัวเสร็จเอาชายเสื้อเข้าไปในกางเกงสวมรองเท้าคัชชูสีน้ำตาลเก่าๆที่ไม่เคยใส่มาเป็นปีพ่อดูท่าทางไม่เลวนักหรอกพ่อหยิบเงินติดตัวไปสามร้อยบาทกับธนบัตรเศษๆอีกยี่สิบกว่าบาท แวววันเองมีเงินติดกระเป๋าอยู่ร้อยกว่าบาทแม่มองตามด้วยแววตาเต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีอะไรที่แวววันกลัวเกิดขึ้นเลยพอลงทะเบียนเสร็จจ่ายเงินค่าบำรุงเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็บอกให้ซื้อเข็มโรงเรียนและเข็มขัดสำหรับใช้กับเครื่องแบบ ให้ดูระเบียบการเวลาเรียนและระเบียบอื่นๆเพียงครึ่งวันทุกอย่างก็เรียบร้อย ไหนล่ะเงินกินเปล่าสองพันคำนี้แวววันรอด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีเลยคนอื่นๆที่มาลงทะเบียนเป็นนักเรียนก็จ่ายเงินเท่าๆกับแวววันคุณนายองุ่นโกหกเสงี่ยมหลอกลวงเขาแกล้งให้แวววันและแม่นอนไม่หลับไปหลายคืนทำให้แวววันกลัวโกรธแค้นและเห็นโลกมืดไปหลายวันคอยดูนะเจอหน้าเสงี่ยมเมื่อไหร่จะตอกให้หน้าหงายไอ้พวกขี้อิจฉาตาร้อนกลัวคนอื่นจะได้ดีพวกปากชาวบ้านพวกนี้ไม่อยากเห็นใครดีกว่าตัวตัวเองก็รวยกว่าเขาอยู่แล้วยังกลัวแวววันมีการศึกษาดีกว่าลูกสาวของตัวคงหวังให้แม่กลัวจนห้ามแวววันไปลงทะเบียนเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดม โอกาสที่แวววันจะตอกหน้านายเสงี่ยมมาเร็วเกินคาด เย็นวันนั้นเองแวววันกลับจากไปลงทะเบียนแยกทางกับพ่อที่ตลาดแวววันแวะซื้อกับข้าวสำหรับทำกินเย็นวันนั้นและเผื่อมื้อเช้าด้วยแวววันพบนายเสงี่ยมเดินผิวปากเอ้อระเหยลอยลมอยู่ตรงทางแคบๆหลังวัดซึ่งเป็นทางเดินสำหรับชาวสวนไปตลาด นี่ตาเสงี่ยมหยุดก่อนเธอใช่ไหมที่ปากไม่ดีบอกแม่เธอว่าใครไปเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมต้องเสียคนละสองพันน่ะและแม่เธอมาบอกแม่ฉันแม่ฉันจะไม่ยอมให้ฉันไปเรียนที่นั่นบอกว่าไม่มีปัญญาเสียเงินสองพันบาทแข่งกับพวกเศรษฐีโธ่พวกอิจฉาตาร้อนน้องเธอสอบเข้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะเลยยุแยงตะแคงรั่วไม่ให้ฉันไปเรียน ใครๆเขาเรียกโรงเรียนนี้ว่าเตรียมจุฬาฟังดูมันโก้หยอกอยู่เมื่อไหร่ล่ะตัวเองเรียนเทคนิคไม่โก้เท่านี้ผู้ชายอะไรโกหกเก่งขี้อิจฉาอย่างกับผู้หญิงปากมากเสียงแปรนๆของแวววันเล่นเอาเสงี่ยมตาค้างเพียงแต่แวววันพูดกับเขาก่อนเสงี่ยมก็ตกใจมากอยู่แล้ว ปกติแวววันไม่พูดกับเขาเสงี่ยมก็เช่นเดียวกับเด็กหนุ่มๆทั่วไปชอบเกาะแกะเด็กสาวๆยักคิ้วหลิ่วตาให้บ้างพูดจาล้อเลียนกึ่งชมความงามบ้างเจอหน้าแวววันทีไรเขาก็ผิวปากเพลงนางฟ้าจำแลงแวววันมักจะเดินคอแข็งหน้างอผ่านไปและวันนี้เกิดอะไรขึ้น ช้าช้าก่อนช้าช้าช้าอย่าแวววันนี่มันเรื่องอะไรกันจ๊ะทูลหัว ไม่ต้องมาทูลหัวทูลแหนะ น้องแกเข้าไม่ได้อิจฉาฉันใช่ไหมล่ะถึงได้มาแกล้งกันแม่เธอบอกแม่ฉันว่าใครเข้าโรงเรียนเตรียมได้เขาเรียกเงินคนละสองพันแม่ไม่ควรให้ฉันไปเรียนที่นั่นไม่มีปัญญาเสียเงิน อ้าวแม่ฉันบอกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ แม่เธอบอกว่าเธอเป็นคนไปรู้มา บ้าชิบหาย เสงี่ยมเอตโรฉันไม่รู้เรื่องด้วยสักหน่อย ใครบ้าไม่ใช่ฉันนะพวกแกสิบ้าแม่แกน่ะ แวววันสะบัดหน้าเดินตัวปลิวจากไปทิ้งให้เสงี่ยมยืนตาค้าง แม่นะแม่หาเรื่องให้เด็กมันถอนงอกเอาดีไหมล่ะแล้วแม่ก็ไม่ได้ยินไอ้เงียมสิฟังเสียรกสองหูนางดามันเรียนค่อยได้เรื่องเสียที่ไหนไปโม้เอาไว้ว่ามันเรียนเก่งต้องสอบเข้าเตรียมจุฬาได้แน่พอไม่ได้ก็ไปยุแยงยายไหวแม่นางแววมันแล้วเอาเราไปอ้างเฮ้อ กรรมของไอ้เงียมแล้วอย่างนี้จะต่อไม้ตีไม้โทกับยายแวววันนี่ได้ยังไงล่ะมันโกรธออกอย่างนี้แล้วเสียดายจริงมันสวยเสียด้วยนา แล้วอีกหน่อยจะได้เป็นนักเรียนเตรียมอีกหน่อยก็เข้ามหาวิทยาลัย ได้ควงก็ไม่เลวหรอกแม่ทำเสียเรื่องซะแล้วนี่ปากจัดชิบหายนางคนนี้ กลับถึงบ้านแวววันเล่าให้แม่ฟังรวมทั้งเรื่องที่ด่าเสงี่ยมด้วยแม่สายหน้านางแววมึงมันหาเหาใส่หัวแล้วไหมล่ะไปด่าแม่ไอ้เสงี่ยมมันถ้ามันอาฆาตพาพวกมาฉุดตอนเย็นๆกลับบ้านแล้วจะทำยังไงปากคอน่ะอย่าให้มันเก่งนัก แม่บอกกี่ร้อยครั้งแล้วว่าถ้าพวกผู้ชายมันเคาะแคะเตาะเอาให้เฉยเสียมันไม่สึกหรอตรงไหนไปมีเรื่องกับมันมีแต่ขาดทุน อยากมาทำให้เรากลุ้มใจทำไมล่ะพวกขี้อิจฉาตาร้อน แวววันคอแข็ง ลองมายุ่งกับแม่สิจะกระซวกให้ไส้ไหลรูปร่างกระรองยังกับปลาไหลตากแห้งพันนั้นกลัวนึกนี่ผลักก็ล้มแล้ว อย่าให้มันเก่งนักนางแววลูกผู้หญิงแข็งนักมันจะแย่เอาอย่าหาเรื่องร้อนใส่หัวอยากขึ้นโรงพักเหรอเรื่องนิดเรื่องหน่อยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ลือกันแซดทั้งตำบล ดูเรื่องยุ่งยุ่งจะไม่สิ้นสุดได้ง่ายๆไม่กี่วันต่อมาแม่ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากพี่ชายซึ่งทำสวนมะพร้าวอยู่กระทุ่มแบนว่ายายของแวววันป่วยมากอยากจะพบหน้าลูกหลานให้พร้อมแวววันนั้นเป็นหลานที่ยายรักมากเพราะเป็นหลานสาวคนแรกแม่ไม่อาจทิ้งงานไปได้แวววันจึงอาสาไปบ้านลุงแทน ลุงของแวววันฐานะดีกว่าครอบครัวของแวววันที่ดินที่ทำกินเป็นที่ของตนเองแต่ลุงไม่สนับสนุนลูกๆให้เรียนหนังสือทุกคนเรียนจบประถมสี่แล้วออกมาทำสวนลูกชายคนโตเดินเรือส่งน้ำตาลปี๊บด้วยรายได้ไม่เลวนัก อาการป่วยของยายก็โรคคนแก่ธรรมดาไม่มีใครนึกว่ายายจะจากไปอย่างง่ายดายถึงเพียงนั้นบ้านของลุงเป็นเรือนไม้หลังใหญ่อยู่ริมน้ำสบายมาก ยายขอร้องให้แวววันพักกับยายสักหนึ่งสัปดาห์แวววันเห็นว่าอีกนานกว่าโรงเรียนจะเปิดและแวววันอยากอยู่พยาบาลยายจึงตกลงเขียนจดหมายไปแจ้งให้พ่อแม่ทราบ เพียงวันที่ห้ายายก็จากทุกๆคนไปไม่มีใครคาดถึงแวววันตื่นขึ้นมาตอนเช้ายกข้าวต้มจะเข้าไปให้ยายก็พบว่ายายนอนตัวแข็งทื่อไม่มีลมหายใจเสียแล้วแม่สวัยได้ข่าวก็รีบไปช่วยงานนายวอนสามีกับวัยวิทย์อยู่เฝ้าบ้านแวววันกับแม่อยู่จนงานทำบุญศพเจ็ดวันผ่านไปจึงเดินทางกลับ อีกสามเดือนมาช่วยงานฌาปนกิจ กลับถึงบ้านแวววันก็ได้ข่าวไม่สู้จะเป็นมงคลนัก ไม่รู้มันเรื่องอะไรไอ้จุกมันถึงได้มาถามบ่อยๆว่านางแววมันหายไปไหน บอกว่าไปพยาบาลยายแล้วยายตายมันก็เอาแต่ยิ้ม พ่อเล่าอย่างโกรธโกรธ วันหลังมันมาถามอีกว่าแม่สวัยไปไหนเราก็บอกว่าไปงานศพแม่เขามันก็ว่าแม่ยายตายทั้งทีทำไมข้ากับไอ้ไวถึงไม่ไปข้าก็บอกว่าทิ้งบ้านไปได้ยังไงหมดมันหัวเราะวันหลังถึงได้รู้ว่าเขาลือกันไปทั้งตำบล ลือเรื่องอะไรพ่อ ลือว่าเอ็งหนีตามผู้ชายไปแล้วแม่เอ็งไปตามนะสิ แวววันตาค้าง พวกหมาหมาใครปล่อยข่าวนี้พ่อใครมันเป็นคนพูด เรื่องมันมาจากวงไพ่บ้านยายองุ่นนั่นแหละไอ้จุกมันก็ลูกจ้างยายงุ่นเราไม่ค่อยยุ่งกับใครวันๆก็ทำงานของเราหนี้สินใครก็ไม่มีมันยังมายุ่งกับเราทีแรกพ่อก็ไม่ได้เฉลียวใจไปกินกาแฟมีคนถามว่าเมียกับลูกสาวไปไหนบ่อยๆชักโมโหก็เลยตวาดออกไปว่าถามอยู่ได้บอกกี่ครั้งแล้วว่าแม่ยายตายเมียกับลูกสาวไปช่วยงานไอ้พวกนั้นมันหัวเราะเยาะกันลั่นถึงได้รู้เจ๊หวดขายกาแฟถามพ่อว่าเขาลือกันว่าลูกสาวลือหนีตามผู้ชายไปจริงหรือเปล่า พวกอัปรีไอ้พวกชิบหายวายวอด แวววันพ่นคำผรุสวาทออกมาด้วยความโกรธจัดกริยาหยาบอันไม่ได้ขัดเกลาสำแดงออกจนหมดสิ้นใจสั่นระริกนี่แวววันกลับมาอยู่บ้านแล้ว เรื่องมิกลายเป็นว่าแม่ไปตามแวววันกลับมาได้งั้นหรือแวววันหนีตามผู้ชายไป โอ้ยเรื่องอัปมงคลอะไรแบบนี้ลูกสาวบ้านไหนไม่อยู่บ้านเพียงสองอาทิตย์แปลว่าหนีตามผู้ชายไปแวววันเกลียดชาวบ้านพวกนี้เหลือเกินพวกที่ว่างไม่มีงานจะทำพวกขี้เมาเอาแต่กินเหล้ามั่วสุมตามร้านกาแฟนินทาใครต่อใครพวกแม่บ้านที่ไม่เอาใจใส่บ้านช่องไปสุมหัวนินทาในวงไพ่บ้านยายองุ่นมันน่าบอกตำรวจให้มาลากคอเข้าห้องขังนักมันเรื่องอะไรถึงได้เอาแวววันไปนินทาให้เสียหาย เพื่อนบ้านสนิทชิดชอบหลายคนเห็นอกเห็นใจแวววันอย่างเช่นนาเปียก ไอ้พวกปากหอยปากปูอย่าเอาใจใส่มันเลยไอ้แววจะมีอะไรนอกจากอิจฉาเขารู้กันทั้งตำบลว่าลูกสาวแกสอบเข้าไม่ได้ยายแม่อวดเอาไว้นักหนาพอเองได้เข้าก็อิจฉาเนื้อเต้นพวกอีหอยหลอดหอยแมงภู่ แวววันเสียหายแล้วยังเสียชื่อ เจ็บใจนักข่าวอัปรีก็จางหายไปเมื่อครอบครัวของแวววันวางเฉยเพื่อนบ้านที่ชอบพอกันช่วยแก้ข่าวชุดดำที่แวววันและน้องชายไว้ทุกข์ให้ยายเป็นพยานพิสูจน์เป็นอย่างดีญาติผู้พี่ล่องเรือค้าน้ำตาลผ่านมาทางปากคลองมีคนอยากรู้ถึงขนาดแวะไปถามว่ายายของแวววันตายจริงหรือใครต่อใครถามเสียจนเขาสงสัยต้องแวะเยี่ยมแวววันเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นพอรู้เรื่องก็ต้องถอนใจใหญ่ มันน่าเอามีดกรีดปากนักพวกปากชาวบ้านนี่ ชาวบ้านที่เขาดีๆเต็มอกเต็มใจช่วยเหลือเรามันก็มีอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นเลย แม่สวัยห้ามหลานชาย พวกนี้ว่างกันเกินไปนั่นเองอย่างฉันทำสวนส่งน้ำตาลไม่มีเวลาไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องในครอบครัวคนอื่นหรอกอย่างไอ้ไวมันทำสวนด้วยเรียนหนังสือด้วยก็ไม่เคยยุ่งกับชาวบ้านเลยถูกลอบกัดข่าวลือนี่เชื่อถือไม่ได้เลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แวววันตั้งใจว่าจะไม่สังสรรค์กับเพื่อนบ้านไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้นหากว่าไม่มีความจำเป็นอย่างชนิดคอขาดบาดตาย แวววันเกลียดเพื่อนบ้านร่วมในตำบลและตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไรหล่อนจะไปให้ผลผลพวกคนสอดรู้สอดเห็นพวกนี้ให้ไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ทีเดียวแวววันหารู้ไม่ว่าขึ้นชื่อว่าคนแล้วไม่ว่าที่ไหนก็ต้องเป็นคนเหมือนเหมือนกัน